สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมๆกันกับสวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาช่วงต้นปีใหม่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ในวันนี้แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาช่วงวันระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ และในคลิปนี้แม่หมอก็จะตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลนะคะ ท่านที่เกิดในราศีตุลในที่นี้ก็จะหมายถึง ท่านเกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตามนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ คืออิงจากไพ่เลอนมองนี้นะคะ อิงจากไพ่เลอนมองนี้ แล้วก็อิงจากไพ่ทาโรตนี้นะคะ หรือไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่นี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนัก แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ ขอให้ท่านนี้เข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดวงชะตากัน ท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลช่วงระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ เจ้าจริงๆแล้วเจ้าชะตานี้ช่วงนี้เป็นคนที่มีพลังจิตพลังกายที่กล้าแกร่งเข้มแข็งดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดเฉลียว อาสา อ่า ฉลาดเฉลียวแล้วก็สามารถที่จะ แก้ไขสถานการณ์ปัญหาต่างๆได้ลุล่วงไปได้ดีด้วยมันสมองที่ ฉลาดหลักแหลมนะคะ อันนี้มันโดยพื้นฐานดวงเจ้าชะตาจะเป็นอย่างนี้ในช่วงครึ่งเดือนหลังของมกรานะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่อง มาดูเรื่องการงาน สำหรับหน้าที่การงานแล้วท่านที่ทำงาน จะเป็นทำงานธุรกิจส่วนตัวทำงานให้กับองค์กรอื่น ด้านการงานมันก็ดี แต่ถ้าว่ามัน มันดีแบบมั่นคงนะคะ มัน มันไม่ได้ดีพุ่งเติบโตยิ่งใหญ่ไม่ใช่อย่างนั้น มันดีมั่นคงก็หมายความว่า ท่านทำงานอยู่ในตำแหน่งอะไรหน้าที่อะไรได้เงินเดือนเท่าไหร่ มันก็ยังอยู่ อยู่แค่นั้นนะคะ มันไม่ได้ก้าวหน้าก้าวไกลหรือว่ามันไม่ได้ถอยถดถอยมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ นักศึกษาเล่าเรียนก็เหมือนกันช่วงนี้ขอให้ขยันหมั่น เพียรเข้าไว้อ่านหนังสือให้มากๆนะคะติวเข้มให้มากๆมันถึงจะสอบผ่านนะคะหรือบางท่านที่เรียนจบไปแล้วไปสมัครเข้าทำงาน หากระยะนี้เขาอาจจะเรียกตัวท่านช้าอยู่สักหน่อยก็ไม่เป็นไรอดทน ไว้คอยสมัครครั้งต่อไปก็ได้นะคะ ที่มาดูสถาบันแห่งการเงินท่านในช่วงนี้ ถึงแม้ว่าการงานมันดีแบบมั่นคงก็จริง แต่ท่านมีฐานะการเงินที่ดี ฐานะการเงินของท่านนั้นมันก็ดีแบบมั่นคงมาตลอดท่านมีเงินเก็บเงินฝากเงินออมเป็นเป็นมั่นคงดีมาตลอดพอมาสู่ช่วงนี้การเงินของท่านก็ดีตลอดนะคะ ก็ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาถึงแม้ว่าการงานมันจะไม่แจ่มใสแต่การเงินมันก็ดีนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ท่านก็จะ มีโอกาสที่ดีจะได้ช่องทางใหม่ช่องทางที่ดีๆในการที่จะสร้างเงินสร้างทองนะคะดังนั้นการเงินการทองมันก็จะสะพัดมาสู่ตัวท่านหลากหลายช่องทางในช่วง นี้นะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องแห่งความรักนะคะสำหรับความรักแล้วมันก็มี ดีและไม่ดีนะคะ แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบหนึ่งความรักสำหรับคนโสด สองความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับคนโสดแล้วด้านความรักดีช่วงนี้ดูเหมือนว่าท่านนี้ เพอร์เฟกต์เลยล่ะ ดูดีมีเสน่หามีเมตตามหานิยมนะคะ จะมีความรักเข้ามาจะมีคนมารักมาชอบจะมีคนมาขายขนมจีบนะคะ และคนที่มารักมาชอบท่านนั้น ก็เอาความรักที่เป็นจีรังยั่งยืนเอาความรักที่รักจริงหวังแต่งมาสู่ตัวท่านนะคะเอาเป็นว่าหากท่านใดโสดอยู่ต้องการอยากจะมีคู่ ในช่วงนี้ท่านก็สามารถที่จะตัดสินใจได้เลยนะคะเพราะว่าคนที่มารักมาชอบท่านนั้นเขาก็รักท่านจริงนะคะ รักจริงหวังแต่งนั่นแหละแต่ถ้าหากใคร ยังไม่อยากจะมีคู่ก็ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคแห่งความรักนะท่านก็ยังอยู่สุขสบายดีเพราะว่าช่วงจังหวะช่วงเดือนนี้ ดวงของท่านดีในเรื่องการเงินและอีกในหนึ่งช่วงเดือนนี้ ตัวท่านจะมีเกณฑ์ว่าจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือได้เดินทาง และในการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทางนั้นมันจะไปสู่แห่งความมีโชคมีลาภนะคะเพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้ ท่านอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างหรือย้ายบางสิ่งบางอย่าง บางคนก็อาจจะได้ย้ายสาขาย้ายหน้าที่การงานย้ายตำแหน่ง แต่ไปสู่สิ่งที่ดีหรือบางคนอยู่บ้านก็อาจจะมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านใหม่ให้มันดูดีนะคะทำฮวงจุ้ยในบ้านให้มันดีแล้วมันก็จะเกิดสิ่งที่ดีมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ ก็เอาเป็นว่า ดวงดวงท่านดีในเรื่องการเงิน แต่บางช่วงท่านก็ยังเซ็งในการงานอยู่ ถ้าแต่ถ้าใครไม่คิดมากเกี่ยวกับการงานถ้าพอใจพึงพอใจในงานที่ตัวเองทำอยู่มันก็ไม่เซ็งแต่หากท่านใดมีการคาดคะเนคาดหวังอยากจะได้การมันการงานมันก้าวหน้าสูงขึ้นกว่าเดิม แล้วมันยังไม่ได้ดั่งใจนี่แหละท่านจะเซ็งนะคะ นี่มาดูเรื่องเคราะห์ท่านท่านก็โชคดีนะคะท่านไม่มีเคราะห์ไม่มีพยันอันตรายใดๆท่านยังมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ ก็เอาเป็นว่า ดวงชะตาท่านที่เกิดราศี ตุลในช่วงนี้ แม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ในการตรวจเช็คดวงชะตาแม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะแต่ความแม่นยำก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ และหากแม้นว่า ใครต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตาของตัวเองแล้วเพื่อให้เกิดความ แม่นยำฉมังยิ่งนัก ก็ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ โดยแม่หมอจะให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้และก็ให้ ไลน์ ไอ ดี ไว้ตรงนี้นะคะขอให้ท่านนี้แอดไลน์มานะคะแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันแล้วก็ มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านแม่หมอคิดค่าครูเพียงสองร้อยบาทนะคะท่านมีปัญหาอะไรมีเรื่องราวอะไรมาตรวจเช็คดวงชะตากับแม่หมอจากไพ่นี้ ท่านก็จะได้ แก้ไข ปัญหาต่างๆนั้นได้ลุล่วงไปด้วยดีนะคะ หรือหากใครไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้านเราก็มาดูกันทางออนไลน์นะคะเรามาเป็นเพื่อนกันทางไลน์แล้วก็ มาดูกันก็เปิดกล้องดูท่านก็สามารถที่จะ เลือกไพ่ได้ด้วยเซนส์ของท่าน ท่านก็สามารถที่จะจูนกับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกไพ่ใบที่เป็นดวงของท่านโดยแท้จริงนะคะแล้วก็เกิดความแม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือน หน้าคือเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเป็นเดือนแห่งความรักนะคะอย่าลืมอย่าพลาดโอกาสนะคะ และ ก่อนจากไปแม่หมอก็ขออวยพรให้ท่านนี้จงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาลขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและอย่าลืมช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะขอขอบคุณอีกครั้งค่ะบ๊ายบาย